ครับสวัสดีครับผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่คือเก่าครับผม มื้อนี้วันหยุดเนาะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พ่อโยก็เลยอ่าสภามาอ่าเบิ่งอ่าการอ่าแยกกอนะครับสละอินโดครับผม ซึ่งพ่อโยมีอยู่แปดต้นครับในสวนศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบงสงย่างสิงห์ใหม่บราชธานีครับผมพ่อโยปลูกมานี่กะสามปีแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวพ่อโยบ่ได้ดูแลครับปลูกในแปลงไผ่นะครับไผ่เลี้ยงนะครับพ่อโยก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับเพราะว่าอ่าพ่อโยปลูกบ่ได้ดูแลครับผมก็ หดแน่บ่หดแน่น้ำครับผมก็ถ้าได้หดไผ่พ่อโยถึงจะได้หดครับมาชมกันเบิ่งครับว่าพ่อโยจะขยายอ่าอ่าสำหรับตา สละอินโดได้หน่อยได้หลายนะครับแล้วก็จะ รอดหรือเปล่านะครับ ติดตามต่อไปครับผม ครับผมก็เจอเป้าหมายแล้วครับพี่น้อง พ่อโยจะแยกออก จากกอ กอแม่นะครับพ่อโยก็ต้องเบิ่งว่า จะแยกได้จังไดเป็นครั้งแรกนะครับที่พ่อโย ฝึกในการแยกนะครับ พ่อโยก็เบิ่งว่า จะแยกออกได้จังไดครับเอา ครับเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง โอเคครับ สำเร็จก็แรกครับพี่น้อง โย จะมีน้ำแน่ครับแต่กะน้ำเพิ่นก็จะบอนตะไล ใดนะครับพี่น้องโยจะ เป็นวิธีการดึงเอานะครับ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับผมพ่อโยก็จะได้ นะครับรากพร้อมนะครับโอเคครับหนึ่ง พ่อโยจะแยกออกสักสองอันครับพี่น้อง ปึ๊บ ครับผมอีก หนึ่งครับ ต้องแม่นๆนะครับการสับนะครับ โอเคครับ ต้นที่สองนะครับผม โอ้ ต้นนี้จะใหญ่นะครับพี่น้อง จะลำบากเนี่ยเพราะ ต้นใหญ่เหรอ โอ้ น่าจะบ่ได้ครับ ฮะเหรอ พ่อโยคิดว่าบ่ได้ครับพี่น้อง โอเคครับ ในอันที่สองแต่ว่าก็น่าจะบอบซ้ำนะครับตัวนี้ พ่อโยบ่มั่นใจนะครับว่าเพิ่นจะรอดหรือบ่นะครับ เพราะว่านี่ก็รู้สึกว่าหยอดเพิ่น หักแล้วนะครับ พ่อโยก็จะ โอเคครับ สองต้นครับพี่น้อง ก็มาแล้วเนาะครับอ่าได้สองหนอนะครับพ่อโยก็จะมาปลูกครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันจะติดหรือบ่ติดนะครับ พ่อโยจะ ว่างลงขุดลึกๆนะครับพี่น้อง เพราะว่าป้องกัน บ่ให้พืชขึ้นโค่นไว้นะครับพี่น้อง โอเคครับ โอเคครับ น้ำเพิ่นจะไหลเนี่ยต้องระวังนะครับ โอเคครับ กบดินนะครับใส่โค่นเพิ่นนะครับ โอเคครับไปหลุมที่สองเนาะครับบัดที่นี้ ครับผม ครับผมเดี๋ยวมาสู่หลุมที่สองครับพี่น้อง เบิ่งว่ามันจะติดบ่อนะครับ แต่ว่าต้นนี้น่าจะติดครับพี่น้อง โอเคครับ ใส่ลงไปนะครับ กบดินตรงกลางกอให้แน่นครับพี่น้อง ผมนะครับ โอเคครับผม แล้วครับผม หลังจากที่พ่อโยแยกออกแล้วนะครับพ่อโยก็มาให้น้ำนะครับเพื่อว่าให้เพิ่นได้ฟื้นโตเร็วที่สุดครับผมได้สอง สองต้นครับพี่น้องสองหนอนะครับ ก็คิดว่าน่าจะรอดครับเป็นครั้งแรกนะครับที่พ่อโยแยกจากต้นก็บ่ค่อยแม่นปานใดนะครับการสับการหยังนะครับ ปกตินี่ต้อง พิถีพิถันกว่านี่นะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้นะครับกระผมพ่อโยบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่ศูนย์เรียนรู้สวนสมุนไพรภูมิปัญญาท้องถิ่นตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงบ้านคำบงสงย่างสีเมืองใหม่นะครับ คลิปการแยกกอ แยกนอมะนอสละอินโดนะครับผมก็คงไว้แค่นี้ก่อนครับฝากพี่น้องซอยกดไลค์เป็นกำลังใจพ่อโยนะครับกดติดตามกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับมื้อนี้ครับผมพ่อโยบ้านคำบงก็ขอกล่าวคำว่ากราบสวัสดีครับผม